ครับผมการเปลี่ยนรูป background หรือพื้นหลังให้กับตัว Windows นะครับ อย่างรูปนี้เป็นรูปหน้าต่างของ Windows เราจะเปลี่ยนเป็นรูปของเราเองนะครับ ก็ไปหารูปมานะฮะ เช่นเราจะใช้รูปอะไรนะ รูปหมาใช่ไหม รูปหมานะครับ รูปสุนัขนะครับ search เข้าไป dog dog หมาไหนกดค้นรูป เอาตัวไหนมา เอาสักตัว ตัวนี้แล้วกันนะครับ คลิกเมาส์ขวาแล้วก็ save รูปมา save picture นะอันนี้ save image as save รูปมาก็เก็บไว้ที่ picture ก็จะได้รูปสุนัขมา คราวนี้เราจะเปลี่ยนพื้นหลังก็คลิกเมาส์ขวาตรงไหนก็ได้นะครับที่เป็นพื้นหลัง ปึ๊บ แล้วก็กดไปที่ personalize แล้วก็เลือก desktop background คือพื้นหลัง เขาถามว่าจะเอาพื้นหลังอะไร อันนี้เป็นภาพพื้นหลังที่ตัวโปรแกรม Windows เขามีมาไว้ให้ใช้ ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นรูปสุนัขที่เราเพิ่งโหลดมาเมื่อกี้เราก็กด browse ไปหารูปสุนัขเมื่อกี้เซฟไว้ที่ไหนครับ เซฟไว้ที่ ไม่ใช่ picture กดโอเคทีนึงนะครับ ก็จะเห็นรูปสุนัขที่เราเพิ่งโหลดมาเมื่อกี้ คราวนี้โหมดของ ภาพตอนนี้เป็นโหมด fill คือรูปเต็มๆเนี่ย ปกติรูปจะเป็น center รูปขนาดของรูปอะครับ เป็นรูปเล็กๆ ที่เมื่อกี้ดาวน์โหลดมา ถ้าเกิดเรากดโหมด fill มันก็จะขยายรูปให้เต็มจอ ภาพมันก็จะแตกๆหน่อย เพราะว่าไฟล์ที่เราโหลดต้นฉบับมันเล็กเกินไป ถ้าเกิดโหลดเป็น fit on screen ภาพจะไม่ถูกยืดทางด้านซ้ายขวา ภาพมันจะสมส่วนหน่อย แบบ fit นะครับ แต่ถ้าเกิดเลือกแบบ fill เนี่ย มันจะเต็มจอภาพจะโดนยืด ยืดซ้ายยืดขวา รู้สึกไหมภาพมันยืด ไม่ค่อยแตกต่างนะ ภาพมันไม่เล็กอะยิ่งภาพเล็กมันยิ่งเห็นยืดเยอะ โอเค อันนี้ stretch ก็คล้ายๆกันนะ อันนี้ stretch นี่ดึงกึ้งเลย ชัดเลยครับ โดนดึงยืดจืด ก็แล้วแต่ที่เราต้องการนะครับ เลือกตรง picture position ถ้าแบบ tile ก็แบบวางกระเบื้องนะฮะ วางกระเบื้อง เลือกเอาว่าเราชอบแบบไหน fill มันไม่โดนยืดนะ แต่ว่าหัวมันโดนตัดใช่ไหมนี่ นะ fit เนี่ย จริงๆต้องเห็นหัวถึงตรงนี้ แต่พอ fill นะ หัวมันโดนตัดไปแต่มันดึงภาพให้เต็มหน้าจอ แต่แบบ Streth เนี่ย โดนดึงอันเนี้ย โดนยืด
ยืดข้าง
ก็ปรับภาพได้ตามนี้ครับ มันมีปรับอะไรได้อีกนิดหน่อย เดี๋ยวผมไปหาภาพมาเพิ่มหน่อย search ใน Google หาภาพ สุนัขอีกแล้ว หาค้นรูปนะครับ ภาพนี้บ้าง กำลังดาวน์โหลดอยู่นะฮะ เลยเป็นนี่โหลดเสร็จแล้ว คลิกขวาแล้วก็ Save Image as Save ไปที่ Picture Save เอามีสักรูป กำลังดาวน์โหลดอยู่ โหลดเสร็จแล้ว คลิกเมาส์ขวา Save Image as P ตอนนี้เท่ากับเรามีไฟล์รูปอยู่ใน โฟลเดอร์ 3 ภาพแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนรูปภาพทุกๆ 30 นาที 30 นาทีมันจะเปลี่ยนภาพจากภาพนี้เป็นภาพนี้เองครับ background เรา desktop background เราจะเปลี่ยนภาพเองไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะมาลองทดลองดูคือ 30 นาทีมันนานไป เราเปลี่ยนเป็น 10 วินาทีแล้วกัน เอา shuffle ออกก่อน 10 วินาทีมันจะเปลี่ยนภาพจากภาพนี้เป็นภาพนี้ แล้วก็เป็นภาพนี้ 1 2 3 ไปเรื่อยครับ กด save change จริงไม่ต้องกดมันก็หมุนแล้วมั้ง10 วินาทีนะครับ ภาพก็จะถูกเปลี่ยนเอง อีก 10 วินาทีจากภาพนี้ก็จะถูกเปลี่ยนเป็นภาพนี้ฮะ มา 3 ตัว อ้าว ไอ้ช่วยนับหน่อยดิ
10
เอ๊ะทำไมมันเปลี่ยนแค่2ตัวอีกตัวไม่ยอมไปนะ 1
ที่เหลือ3 ตัว
2 3สงสัย3ตัวนั้นแม่งไม่สวยวะ มันไม่ยอมเปลี่ยนมา3ตัวเนี้ย โอเค แล้วมี3ตัวปุ่ม shuffle มีไว้ทำอะไรครับ ปุ่ม shuffle มีไว้สำหรับสุ่มภาพนะ มันจะสุ่มภาพขึ้นมาโชว์ ถ้าเกิดเรามีภาพอยู่ 10 ภาพ 20 ภาพก็แล้วแต่มันจะสุ่มแบบไม่เรียงลำดับ ภาพที่ปรากฏขึ้นมาเป็น background พอเราเลือกเสร็จแล้วลองกด Save Change ยังแปลกใจทำไมภาพหมา3ตัวมันถึงสุ่มแค่2เอามาโชว์แค่2ตัว หรือว่าตัวนี้มัน นามสกุลไม่รองรับกันนะ ใส่นามสกุลไม่รองรับกันเดี๋ยวลองเปิดดู JPEG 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 มันไม่ยอมมาจริงด้วยอ่ะมันเอามาแค่2ตัว ก็ เราก็ยก จึ๊ก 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 เราก็ยกความผิดพลาดให้กับ Windows แล้วกันครับ Windows มันห่วยอะครับ มันก็เลยไม่ยอม อ้าว มาแล้วนะฮะ <laughs> โอเค โอเค โอเคอ้าว
ไม่พร้อมไง
อาจจะเมื่อกี้อาจจะไม่ได้กด select all นะฮะ มันก็เลยไม่ยอมมา จริงๆมันผมเห็นว่ามันติ๊กถูกแล้วล่ะ 3 ตัวตอนแรกอะแต่ว่าเหมือนกับว่า Windows มันโง่อะครับ เราก็กด select all ย้ำๆมันอีกทีหนึ่ง
ใช่เหรอ
วันนี้เราก็เลือกเอาว่าสักชั่วโมงหนึ่งเปลี่ยนภาพทีหนึ่งนะฮะ เปลี่ยนบ่อยเดี๋ยวมึน โอเค โอเค ก็เป็นเรื่องของ personalization ขอบคุณครับ